โอเคณจุดนี้นะจุดตรงพระองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ มีพระศิวลีนะครับ
สุสีเทนะให้ลูกได้สามตัวเลยนะคะ
แล้วก็พระนอน นะครับ ไปกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับ นี่พระประจำวันเกิดของคนที่เกิด กลางคืนนะครับ หลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะครับพอเรา กราบไหว้ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เพื่อไปไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือพระศิวลีที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางบันได ด้านขวาดีกว่าเข้าขึ้นด้านขวานะครับ แล้วขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีพระศิวลีนะครับ องค์ใหญ่นะครับ นะแล้วก็ พระนอนนะพระพุทธเจ้า ประทับนอนนะครับ เดี๋ยวเรา สวดมนต์3รอบกันนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธัง